เราทำโค้งสุดท้ายไวมากเลยนะเนี่ย
เอาละครับสีเสื้อนะครับสำหรับใครที่จะใส่สีเสื้อเพื่อเสริมดวงเสริมโชคลาภนะครับในวันที่1 ธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเลยฟังนี่ผิวหน้าผมเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมจะทำผลิตภัณฑ์นะครับที่ผม ใช้แล้วเนี่ย ก่อนลุ้นหวยแล้วทำให้แบบว่าเสริมดวงอ่ะ เสริมดวงนะเดี๋ยวใกล้ออกแล้วเดือนหน้าใกล้ออกแล้ว เอาละสีเสื้อที่จะใส่เพื่อ เสริมดวงเสริมโชคลาภนะครับในวันที่1 ธันวาคมนี้นะครับก็คือสีเขียวและสีชมพู สีเสื้อ พี่หนุ่มเพิ่งรู้เลยสีเสื้อที่ใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ในวันที่1 ธันวาคมนี้ก็คือสีเขียวและสีชมพูนะครับโชคดีนะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจะทำโค้งสุดท้ายอีกรอบนึงก็โค้งสุดท้ายก็คงจะเป็นเลขเดิมๆนี่แหละค่ะแต่พูดใหม่อีกรอบนึง นะพูดใหม่อีกรอบนึงเพราะว่า คนจะได้ไม่ลืมนะ ทำไมงวดนี้เขียนไปเขียนมาเลขเยอะจัง แต่มันเลขมันวนๆซ้ำๆนะ อายุ35 ปีว่ะ เธอ ขนลุกอ่ะ อายุ35 ปีค่ะ จัดไป จัดไป3553เลขปิงปองให้055ซื้อ5522แล้วก็3553เมื่อวานไม่มีคลิปหมุนปิงปองไม่มี น้องเพชรกล้าถ้ามีตัวตนอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ก็จะเป็นชายหนุ่มอายุ35 ปีค่ะ แต่ ที่บอกครบรอบ20 ปีคือ20 ปีที่เลี้ยงรับน้องมาอยู่จากนครปฐมเป็นหุ่นกุมารเล็กๆขนาดฟุตหนึ่งนะคะใส่เสื้อสีชมพูแล้วก็ยืนถือถุงเงินถุงทองอยู่นะคะปี2547ก็เลยบอกครบรอบ20 ปีแต่ถ้าเป็นอายุเนี่ย8 ธันวานี้น้องจะอายุ ครบ35 ปีค่ะ ดูสิเธอฉันขนลุกเลยอะ แล้วจะทิ้งเลข5335ได้ยังไงเนี่ยทั้งเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เปิดเอง ก็มี532ชนกับเลขปีพศ ใครขนลุกพิมพ์ขนลุกมา ถ้ามาก็จะขนลุกกว่านี้ถ้าเลขนี้เข้า3553 5523 352ถ้ามาก็ดีเลยค่ะ3ตัวแตกเลย532 3ตัวแตก235 532อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามายิ่งดีขนลุกเลยแต่เมื่อวานทำไมหมุนปิงปองได้055ไม่เข้าใจหรือจะออกทั้ง22ออกทั้ง55ออกทั้ง32ออกทั้ง35ออกหมดเลยทุกรางวัล นะมือถือที่เปิดเองเบอร์นี้ แล้วก็ปีพศเกิดอันนี้525อะไรนะ2532และอายุครบ35 ปีของน้องเพชรกล้า ไม่ใช่อายุทอฝันนะอายุทอฝันนะ39แล้ว8 พฤศจิกาที่ผ่านมา39นะคะพ่อเสียพอดีเลย นะคะ 8 ธันวานี้นะคะ หวยออกวันที่1 ธันวาใช่ไหมแล้ว16 ธันวา ถ้าไม่ออก35ไม่ออกงวดวันที่1 ธันวานี้ให้ตามต่องวดที่16 ธันวาด้วยนะคะเพราะว่าครบรอบ20 ปีที่เลี้ยงน้องเพชรกล้ามา แต่ครบรอบ35 ปีอายุน้องเพชรกล้าเพราะว่าทอฝันเคยนั่งสมาธิสื่อถึงน้องได้ว่าน้องเพชรกล้าเกิดพ.ศ. 2532แล้วการเลือกเบอร์โทรศัพท์เครื่องนี้มาเนี่ยก็บังเอิญพอเห็นเลขมัน5329235มันสวยดีมันกลับไปกลับมาอ่านจากหน้าจากหลังก็เหมือนเดิม5329235อันนี้ก็5329235เก๋ดีก็เลยชอบก็เลยซื้อเลยค่ะซื้อมาตั้งนานแล้ว 3-4 ปีแล้วเบอร์นี้นะคะ1,000 กว่าบาทนะคะ อ่ะ นะชอบเลขอะไร055 022แต่จริงๆอะทอฝันชอบ9559ด้วยนี่ก็เลยเขียน นี่คือ20 ปีน้องเพชรกล้าใช่ไหมเพราะมันเป็น05ก็เป็น02ได้ นะคะแล้วก็59คือ59 95เนี่ย65 65 56เนี่ย มันมาจากการที่เติมหางเลข0เป็นเลข6เลข9ก็เป็น05ก็เป็นอะไรคะ65 95ได้ก็เลยมาเขียนตรงนี้แล้ว02ก็แผงจาก5เป็น2แล้วก็0ก็เป็น6เติมหางเอา58เนี่ยเป็นงวดจากที่แล้วที่ชอบ58ไม่ออกก็ให้ซื้อ53แทน06ก็ชอบ นะ42นี่แผงเลข0เป็น4แผง5เป็น2ก็เลยเขียน42แต่ไม่ค่อยชอบอะไรแล้วก็25แล้วก็22 22เนี่ยคือ เวลาที่วิดีโอบันทึกเอง แต่วันนี้เรามีเลขอีกชุดหนึ่งแล้วนะ ชุดนี้นะคะ532ซื้อ35หรือ32ก็ได้ ชุดที่หมุนปิงปองนะคะเมื่อวาน นี่ยังไม่ทัน เลยตั้งหลายวันเลยตั้งกี่วันนี่วันที่23 24เอง หวังว่าเลขคงไม่เยอะไปกว่านี้แล้วนะแค่นี้เยอะแล้วนะ เรามีเลขชุดนี้นะคะนี่คือของแรก อันนี้ก็ยังไม่รู้โค้งสุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่าหลายคนอยากทราบเบอร์มือถือไง เบอร์มือถือก็5329235เบอร์มือถือที่ iPhone เปิดเองอะโทรศัพท์อัดเองซูมเข้าซูมออกเองแล้วก็ ไฟฉายเปิดเอง ตอน สี่ทุ่มยี่สิบสอง เห็นป่ะมีแต่เลข2เท่านั้นเลย 22.22 ชอบเลขอะไรคะไอ้ข้างบนเนี่ยแผ่นนี้เลขเยอะไอ้ข้างล่างนี่เลขน้อยหน่อยอายุ35น้องเพชรก้านะเกิด2532ชนกับเบอร์โทรศัพท์ โอ้ ใครจะซื้อ0550ก็ได้แล้วแต่ดวงอ่ะ บอกไม่ได้อ่ะแต่ทำไมเลข5เลข2เด่นจัง หรือจะมาเลขหามนะเลขหาม มันไม่ออก055ไม่ใช่เลขบนไม่ใช่05022แล้วมันจะออกเป็นอะไรนะเอา0ไว้ตรงกลางก็เป็น505แล้วเอา0เติมหางเป็น595 565อะไรเงี้ย อย่างนี้ได้หรือเปล่า อย่างนี้ได้หรือเปล่า แคปไป ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคุณพ่อขาทุกคนบนบานศาลกล่าวคุณพ่อดิฉันได้ว่าจะทำบุญตักบาตรไปให้ถ้าถูกหวยถวายสังฆทานให้หรืออาจจะโอนตังมาร่วมทำบุญให้100 200 500 1,000 100,000 หมื่นแสนล้านกับเพจเพชรกล้าถูกรางวัลที่1 30 ล้านทำบุญกับเพจเพชรกล้า1 ล้านบาทอะไรก็ว่าไปแล้วแต่จะบนถูก30 ล้าน ถูก30 ล้าน ไหนใครถูกรางวัลที่1 30 ล้านพอคุณพ่ออู๊ด แล้วก็น้องเพชรกล้าใครถูกรางวัลที่1 30 ล้านกล้าบนไหมว่าจะโอนมาให้ล้านหนึ่งเพจเพชรกล้าใครกล้า ขอให้ถูก ใครกล้าบ้างถูก30 ล้านจะโอนมาให้ดิฉันล้านหนึ่ง กล้าไหม หรือจะโอนให้10 ล้านก็ได้นะใครกล้าพิมพ์กล้า นะคะ055 055เราก็ตีความได้นะคะดังนี้02 65 95 62 92 58 06 09 42 25 52แล้วก็22นะคะแต่โค้งแรกเนี่ยเลขเยอะนะโค้งแรกนี้เลขเยอะนะคะ โค้งแรกเลขเยอะก็เลยมาเป็นโค้งนี้นะคะเลยตัดตัวที่ชอบ4ตัวนะคะ ตัวที่ชอบ4ตัวนะคะ มันเลขมันวนๆซ้ำๆนะ เลขมันก็ไม่ได้เยอะหรอกอันนี้ก็มาจากปิงปองไง565 595มาจาก505ไงคะที่หมุนปิงปองได้505 055นะมันก็มาจากปิงปองนี่แหละตอนเราใช้แผงเลขเอา แล้วก็มาเลข อันนี้ก็เป็น6595ก็มาจากเมื่อกี้505 565 595แล้วก็35เป็นอายุน้องแล้วก็เลขโทรศัพท์ที่มันเปิดติดเองถ่ายวิดีโอเองนี่ครบรอบ20ปีอันนี้เลขนาที 22:22 น.ที่มันเกิดเหตุการณ์มือถือเปิดติดเองอะไรเองได้นะคะโอเค นะก็มีประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ขอให้โชคดีนะ เดี๋ยวมาใกล้ๆเดี๋ยวอาจจะมาพูดใหม่อีกรอบนึงสำหรับคนที่ ลืมแต่ไม่น่าจะมีเลขเพิ่มนะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะคุณชอบเลขอะไรคุณก็ลองไปชั่งใจ